อ่ะ
มาตรงนี้ค่ะเราจับละครเวทีเรื่องใหม่มาให้ดูแล้ว
จ้าจ้าจ้า อุ๊ยตายเลิศมาก
เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่งานแถลงข่าวละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องล่าสุดของเรานั่นก็คือ Miss Saigon ค่ะนะคะ
เลิศ
ละครนี้เป็นละครเพลงนะคะ ที่เขาบอกว่ายิ่งใหญ่ระดับโลกเลยนะคะ ครองใจคนทั่วโลกมามากกว่า 20 ปีแล้ว
โอ
และคราวนี้นะคะมาทำในเวอร์ชั่นภาษาไทยนะคะ
้
ร้องเพลงภาษาไทยพูดกันเป็นภาษาไทยใช้คนไทยแสดงนะคะ น้องกันอ่ะขอฟังเพลงดีกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนี่นะ
ภาษาไทยเห็นปะล่ะเต้นรำในคืนสุดท้ายเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
อ๋อนางเอกใช่ไหมคะเขาบอกว่าได้นางเอกใหม่เลยนะคะ
เป็น double cast นะ
อันนี้เป็น double cast กันนะคะ นางเอกต้องใช้ถึง2คนด้วยกันเลย และนี่ก็มีคุณเบนชลาทิศ คนนี้แน่นอน โอ้โห
อุ้ยตายตายตายแล้ว
เขาต้องเป็นประมาณเจ้าของ ผับสถานเริงรมย์อะไรสักอย่างแน่เลยใช่ไหมท่าของคุณเบนชลา
แน่นอน
และนี่คือเหล่าบรรดานักแสดงที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวระดับ
ทิศเนี่ย
Miss Saigon
ตำนานนะฮะบนเวทีแห่งนี้กับมิส Saigon นะฮะ
ใช่แล้วนะคะนำแสดงโดยน้อง Gun Napat นะคะคุณเบนอ่ะ
ครับก็เราก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ เข้าถึงคนไทยได้มาก นะครับ แล้วก็ เรื่องราวก็ซาบซึ้งกินใจ แล้วก็ถูกรสนิยมคนไทย ครับผม สิ่งที่เราจะปรับก็คือเนื้อเพลงแล้วก็บทพูดเท่านั้น แต่เรื่องราวทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดของบทพูด หรือข้ออ้างอิงบางอย่างที่บางทีคนไทยจะไม่ get ในมุมของคนอเมริกัน เราก็อาจจะปรับให้มันให้แบบเข้าใจง่ายขึ้น ให้เข้าใจได้มากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ 27 กันยายนนะครับเริ่มที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับ
นะคะ เปิดม่านการแสดงกันแล้วนะคะวันยังไม่เปิดนะคะแต่จะเปิดม่านกันวันที่
ค่ะ
27 กันยายนนะคะ
ค่ะ
ที่เดิมค่ะเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะคะ ตอนนี้เนี่ยจองบัตรกันได้แล้วที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์นะคะโอ้โหงานนี้เนี่ยรวบรวมนักร้องเสียงดีๆเอาไว้มากมายเลยตัวเด่นๆเอกๆนี่ร้องดีๆร้องประชันกันทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ยังมีแบบว่านักแสดงสมทบอีกมากมายรับรองเรื่องนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ใช่ อ๋อ ใช่แล้วนะคะอ่ะเริ่มจองบัตรกันได้แล้วนะไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาละครยิ่งใหญ่แห่งปีนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ